อัปเดตเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เดือนแห่งการพักผ่อน ยินดีต้อนรับเพื่อนรัก ตามธรรมเนียมแล้ว เดือนสิงหาคม เป็นเดือนที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อโลกผ่อนคลายและไปพักผ่อน จึงน่าสนใจว่าตลอดเวลานี้ดาวศุกร์ถอยหลังเข้าครอง สี่สิบ วัน ซึ่งถือเป็นระยะเวลาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะเข้าไปอยู่ภายใน และกลับมาพร้อมคำตอบ ข้อความสำคัญสำหรับเดือนนี้ คือการผ่อนคลายและเสริมสร้าง การฝึกจิตประจำวันของคุณ เพื่อคุณจะได้ปรากฏตัวในช่วงท้ายด้วยความถี่ที่สูงขึ้น เมื่อมีคนเพิ่มความถี่ของพวกเขามากพอ สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อทั้งโลก เพื่อให้เราสามารถจัดการกับการเปิดเผยที่จะเกิดขึ้นต่อไป ด้วยสติปัญญา เหตุการณ์ทางจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้ คือ Lion Gate Portal ซึ่งมีพลังงานสูงสุดในวันที่ แปด สิงหาคม แปดแปด มันเกิดขึ้นเมื่อซีเรียส โลก และดวงอาทิตย์ ในสัญลักษณ์ของราศีสิงห์ สอดคล้องกับมหาพีระมิดแห่งกิซ่าและสฟิงซ์ สัญลักษณ์ของราศีสิงห์นั้น เกี่ยวกับพลังงานด้านบวกที่แท้จริง ความกล้าหาญ ความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ และการใช้พลังเพศชายจากสวรรค์อย่างเหมาะสม คุณสามารถรับการเปิดใช้งาน รหัสแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพิเศษในเวลานี้ เพื่อเร่งการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ และนั่นจะช่วยให้ดาวเคราะห์ทั้งดวงเปลี่ยนไป ในปีนี้ ในช่วงเวลานี้ จะมีการปลูกจิตวิญญาณจำนวนมาก ให้เข้าสู่เส้นทางของพวกเขา การสั่นสะเทือนของเลขแปด นำคุณเข้าสู่ความสมดุล มันสัมผัสคุณด้วยความทะเยอทะยาน ความฝันอันยิ่งใหญ่และแผนการ มอบความมั่นใจและความมุ่งมั่นให้กับคุณ ยังเป็นเลขนำโชคและโชคลาภ ที่สำคัญยิ่งกว่า แปดแปด คือการสั่นสะเทือนของ I am หรือโมนาดของคุณ การเขียนหรือพูดหมายเลขนี้ ขอให้คุณรวมเข้ากับความรักนิรันดร์ของการประทับอยู่ของคุณ ไลออนเกต บน แปดแปด เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก ในการลำพึงถึงความฝัน และวิสัยทัศน์ของคุณ เป็นเวลาอันทรงพลัง ที่จะแสดงให้พวกเขาเห็นด้วยศรัทธา และจิตสำนึกที่บริบูรณ์ จำไว้เช่นกันว่า ความกตัญญูแสดงออกมาอย่างไร เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง และจริงใจต่อใครบางคน ที่พวกเขาต้องการมอบให้คุณมากขึ้น โมนาดของคุณก็เช่นกัน I am ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คือตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ ปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นได้ ขอขอบคุณคุณที่อยู่ที่นี่เวลานี้